นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT นะคะกล่าวว่าวันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญของโลกอินเทอร์เน็ต เนื่องจากว่าผู้ให้บริการรายใหญ่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ ภาครัฐ แล้วก็เอกชนทั่วโลกนะคะจะมีการร่วมกันทดสอบการใช้งานเครือข่ายอินเทอร์เน็ตรุ่นที่ 6 ค่ะ หรือว่า IPv6 Internet Protocol Version 6 นะคะร่วมกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตรุ่นที่ 4 หรือว่า IPv4 Internet Protocol Version 4 ที่เรียกว่า World IPv6 Launch นะคะเนื่องจากว่าระบบอินเทอร์เน็ตปัจจุบันนั้นใช้งานบนระบบ IPv4 แล้วก็กำลังประสบปัญหาหมายเลข IP หรือว่าหมายเลขอินเทอร์เน็ตบนเครือข่ายนั้นกำลังจะหมดลง จึงจำเป็นต้องยกระดับเครือข่ายรองรับการใช้งานในอนาคตสำหรับเครือข่าย IPv6 ค่ะจะมีหมายเลข IP จำนวนมหาศาลที่จะสามารถรองรับการใช้งานในอนาคตได้ 40 ถึง 50 ปีข้างหน้า และก็ถือว่าเป็นพัฒนาการสำคัญที่สุดของวงการอินเทอร์เน็ตในรอบ 30 ปีค่ะ ทั้งนี้กระทรวง ICT ได้ทำงานร่วมกับผู้ให้บริการด้านอินเทอร์เน็ตและก็การสื่อสารของประเทศ มาร่วมดำเนินนโยบาย แผนงานและก็กิจกรรมเพื่อส่งเสริมเร่งรัดการเปลี่ยนถ่ายเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจาก IPv4 เป็น IPv6 นะคะให้ราบรื่น นอกจากยุทธศาสตร์ที่ได้วางไว้แล้ว การพัฒนานี้ก็ยังเป็นการพัฒนารองรับการสื่อสารยุคใหม่ และการดำเนินนโยบายรัฐบาลและกระทรวง ICT โดยจะต้องเร่งดำเนินการให้ทันต้อนรับเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารยังได้มีการกล่าวถึงการทดสอบเครือข่าย IPv6 ครั้งนี้ว่าประชาชนยังสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ตามปกติจึงไม่ต้องวิตกค่ะ